สวัสดีครับ ผม เฮ็ดสิดี นะครับ ช่องของผมอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการนำ Arduino ไปประยุกต์ใช้งานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ รวมทั้งจะมีวิดีโอรีวิวการใช้งานเครื่องมือช่างด้วยเป็นบางครั้งนะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกสัปดาห์นะครับ ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งเรื่องนะครับ หากสนใจงานด้านนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ ช่องของผมนะครับก็จะมี playlist เป็นหมวดหมู่ต่างๆนะครับ ถ้าสนใจงานทางด้านไหนก็สามารถกดเข้ามาที่ playlist แล้วก็เลือกชมได้เลยนะครับ ครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการนำค่าที่ได้รับจาก เอ พี ไอ นะครับมาแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะรับค่าที่เป็น Bitcoin ว่าตอนนี้มูลค่า Bitcoin หนึ่ง Bitcoin เท่ากับกี่บาทนะครับ โดยจะแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี เดี๋ยวไปดูการต่อวงจรกันก่อนนะครับ วิธีการต่อวงจรในโปรเจกต์นี้ก็จะมี แอล ซี ดี สิบหกคูณสอง ที่เป็น ไอ square C อยู่หนึ่งตัวนะครับ จะมีขาอยู่สี่ขา ก็ใช้สายจ้ำมาต่อได้เลยนะครับ ผมจะใช้สีน้ำตาลเป็น ground สีแดงเป็น วี ซี ซี สีส้มเป็น เอส ดี เอ สีเหลืองเป็น เอส ซี แอล นะครับ ฝั่ง Arduino ground ก็เข้ามาที่ ground เลยนะครับ วี ซี ซี มาที่ V in นะครับ ตัวนี้ เอส ดี เอ มาที่ ดี สอง แล้วก็ เอส ซี แอล มาที่ ดี หนึ่ง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่ตัวโค้ดกันนะครับ โค้ดก็คล้ายๆตัวเดิมของตัวอย่างที่แล้วนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนแค่ลิงก์ เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือบนจอ แอล ซี ดี เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดลง nodemcu นะครับ ทดลองดูเลือกพอร์ต คอม สาม บอร์ดเป็น nodemcu หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ พร้อมแล้วอัปโหลดลงไปเลยนะครับ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่ nodemcu ก็จะ Connect กับ Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วก็จะแสดงผลเป็นค่า Bitcoin นะครับ ตรงนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายวิดีโอชัดๆให้ดูนะครับ มาดูเวลาใช้งานจริงกันนะครับ เสียบสายเข้าไปแล้วก็อะแดปเตอร์เสียบใส่เลยนะฮะ นั้นก็เสียบปลั๊กไฟใส่เลย รอสักครู่นะครับโอเคมาแล้ว ค่า bitcoin ตอนนี้ก็ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จุดศูนย์สามเก้าหนึ่งนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ